อ่าคราวนี้เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่าผิวเราสะอาดเกลี้ยงขึ้น เมื่อกี้มันจะมีขุยๆนะคะ อ่าคราวนี้ทำอย่างไรต่อไปนะคะ เราก็ทา eye gel นะคะ แล้วก็ทา lip care นะคะ แล้วก็ทาตามด้วยเหมือนเดิมค่ะ ตัวไพรเจลนะคะ เรายังต้องใช้ไพรเจลอยู่นะคะ ผิวเรายังไม่แข็งแรงพอนะคะ เราต้องปกป้องผิวใหม่ ตัวไพรเจลตัวนี้นะคะ เป็นทั้งตัวบำรุงและระงับอาการได้ด้วยนะคะ ทาไพรเจลนะคะ ตอนหน้าหมาดๆเลยค่ะ นะคะ ทา ทาลงไปนะคะ ตอนนี้เราจะรู้เลยว่าผิวเราเงา มันเงาแวววาวสวยงามนะคะ รูขุมขนปิดนะคะ อ่า ทาแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ อ่า มาเสริมนิดนึงนะคะ วิธีทาอายเจลนะคะ ทาอย่างนี้นะคะ กดจากหัวไปหางตาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อทาทั่วใบหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้อุ้งมือตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปนะคะ กดเบาๆนะคะ อ่า อายเจลของเรามันไม่ทำให้แสบตา ไม่ทำให้แสบตานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ มันจะซึมหมดนะคะ ทาเสร็จแล้วนะคะ หรือจะทา อ่า เสร็จแล้วที่เหลือก็ ลูบไหล่คอได้นะคะ เสร็จแล้วตามด้วย ลิปแคร์ตัวนี้ค่ะ บำรุงปกป้องริมฝีปาก นะคะ ทาลงไปเลยค่ะนะคะ ปากก็จะเป็นสีชมพูสวยงามอย่างนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราทาไพรเจลแล้วนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ผิวจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครมีอ่าฟริกนะคะ หรือมีเซรั่มมันทู หรือมี อ่ามหาดนะคะ หรือมี อ่าเจลไร้อาการตัวหนึ่งตัวใดนะคะที่มีอยู่ทาต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้จะปกป้องการเกิดฝ้าใหม่นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เซรั่มวันทูตัวนี้ค่ะนะคะ เซรั่มวันคือเป็นเซรั่มที่ จัดการเกี่ยวกับฝ้ากระที่ฝังลึกนะคะ แล้วก็ผิวเนียนกระจ่างใส เซรั่มทรีทเมนต์หน้าตัวนี้ค่ะคือเซรั่มทูนะคะ เป็นตัวบำรุงไปด้วยนะคะ แนะนำให้ใช้ตัว เซรั่มวันอย่างเดียวก่อนนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เซรั่มวันเนี่ยเข้าไปทำการ กระตุ้นนะคะ กระตุ้นผิวที่ที่อยู่ใต้ผิวหรือฝ้ากระให้จางลงได้อีก เพราะว่าเราได้ผิวใหม่ตอนนี้มันจะทำคือผิวยังยังยังอ่อนแอนะคะ แล้วก็ จะทำให้ฝ้าที่มันฝังลึกนะคะมันลอยตัวขึ้นมาที่ฝังลงไปลึกๆอะค่ะมันลอยตัวพร้อมจะผลัดเซลล์ในรอบต่อไปนะคะทาเซรั่มวันวันนี้ค่ะอ่ะเจวันสีกดนะคะสีปั๊มนะคะทาเลยค่ะ นะคะ ทาเลยค่ะเห็นไหมคะพอเราเราสัมผัสนะเราจะ รู้เลยค่ะว่าผิวหน้าเราจะจะเงานะคะแล้วก็ลื่นนะคะ สังเกตด้วยตาเปล่าจะเงานะคะสัมผัสด้วยมือก็จะลื่นรูขุมขนก็จะปิดนะคะเนี่ยแสดงว่าทุกคนได้ เริ่มมีผิวใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้ค่ะนะคะเซรั่มวันจะซึมง่ายนะคะ ค่ะทาให้หมดนะคะอย่างนี้ค่ะนะคะกดกดกดอย่างนี้ก็ได้ค่ะเบาๆมือนะคะ ค่ะแล้วก็ ทาผงพอกแทนแป้งนะคะทาผงพอกแทนแป้งฝุ่นนะคะอ่าแล้วก็ทากันแดดนะคะทากันแดดนะคะทากันแดด